คุยโขมงบ่ายสามโมงคุยโขมงบ่ายสามโมง
สนั่นโลกออนไลน์ปมย้ายรองผู้ว่าด้านอสหนุ่มเผยเคารพรองผู้ว่าเป็นพ่อไม่มีปัญหากับภรรยาท่าน พบกับสุวิทย์สุทธิประภานีรชาหลิมสมบูรณ์ในคุยโขมงบ่ายสามโมง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ฟังพาดหัวข่าวข่าวที่สามนี่ต้องบอกว่าหัวจะปวด
อืม
เอโลกมันเกิดอะไรขึ้นไม่ทราบได้นะครับแต่ของจริงแน่นอนโลกอะไรเกิดขึ้นตอนนี้คือความร้อนนะครับ ท่านผู้ชมตอนนี้อยู่ที่ไหนบ้าง กรมอุตุบอกกันนะครับวันนี้อีสานแล้วก็เหนือนั้นอุณหภูมิจะสูงปรี๊ดสี่สิบสี่องศาคุณเดชา
โอ้โฮ ไม่มีที่ไหนว่าร้อนนะคะ
อืมครับ
บางคนบอกว่าไม่มีที่ไหนไม่ร้อน ร้อนไหมตอบเลยว่าไม่ค่ะ
อ่าอ่า อื
คือไหม้เลยอะ
มครับโอ้โหไหม้จนไหม้แหละครับ
ร้อนจน ไหม้ทั้งตัวทั้งหัวทั้งผมเนี่ยเหม็นไหม้เลยนะ
เออเออครับ
ออกกลางแดด
ที่โคราชตำรวจก็ต้องทำงานหนักแล้วครับเพราะว่าอะไรครับกล้อง ซี ซี ที วี นะครับได้มีการจับภาพเมื่อวันที่ยี่สิบสี่มิถุนายนเมษายนที่ผ่านมานี่เองครับ
มีอะไรมั่งคะ
ขี่มอเตอร์ไซค์ซ้อนกันมาสามคันนะครับปรากฏว่ามีรถเก๋งนะครับวิ่งไล่ตามว่าอย่างนั้นนะอยู่บริเวณสี่แยกนะครับ
โอ้
ไฟแดงหินดาดที่ตำบลหินดาดอำเภอห้วยแถลงโคราชครับนี่นะนี่ครับภาพปรากฏอยู่ตรงนี้ ซ้อนกันมาสามคนนะครับขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็ถูกรถเก๋งนะครับตามล่าว่าอย่างนั้นนะก็วนนะครับอยู่ที่บริเวณไฟแดงเนี่ยสามรอบด้วยกันครับพอรอบที่สามไปปั๊บนะครับตัดสินใจแล้วครับรถเก๋งนี่นะสีบรอนซ์ครับไม่ทราบว่ายี่ห้อแล้วก็ทะเบียนด้วยนะครับชนปรากฏว่าสามคนนะครับบาดเจ็บเนี่ยสาหัสด้วยนำตัวส่งโรงพยาบาลไป บางคนนะครับก็ขาหักด้วยว่าอย่างนั้นนะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นจากอะไรนะครับก็บอกไม่ทราบได้ตำรวจกำลังแกะรอยตามอยู่นะครับแต่ผู้ที่บาดเจ็บบอกว่าอย่างนี้ครับ บอกว่านะครับก็คือว่าขับรถมาเฉยๆครับแบบนี้แหละครับนี่นะแต่สุดท้ายรถเก๋งสีบรอนซ์นะครับก็คือว่าตามล่านะครับแล้วก็วนอยู่ตรงเนี้ยสุดท้ายก็วนตามกันไปต่ออีกมานะรถอีกมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงก็ตามมาเหมือนกันเหมือนกับบอกว่าเอ๊ะจะเอาเรื่องให้ได้ครับในที่สุดแล้วก็บอกว่าชนครับมอเตอร์ไซค์หนีไปแล้วก็ก็ถูกชนแล้วก็ลงข้างทางเลยว่าอย่างนั้นนะครับแล้วก็บาดเจ็บไปนี่นะเพราะฉะนั้นกล้องวงจรปิดนะครับตำรวจห้วยแถลงกำลังเอามาดูอยู่นะครับว่ามันเกิดจากอะไรคาดการณ์นะครับว่าเป็นคู่อริแล้วสุดท้ายมาเจอกันแล้วก็ตามล่ากันนี่แหละครับสังคมเป็นแบบนี้ครับ
อืม ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็อย่าอารมณ์ร้อนใจเย็นๆเอาไว้ค่ะ
อืมครับ เออ ครับอืม
เพราะว่าช่วงนี้อากาศร้อนจริงๆนะคะ
นั่นแหละครับ
ร้อนถึงขนาดเตือนมาสำหรับพ่อแม่ผู้ปกครองผู้ใหญ่เด็กๆใครก็ตามมาที่อยู่คนเดียวค่ะ
เออ อ่า
ให้ระมัดระวังกันไว้อย่าเป็นเหมือนกรณีนี้นะคะ
อืมครับ เออ
ทุกคนก็เสียใจไปหมดเพื่อนบ้านบอกว่าตกใจมากเลย ถ้ารู้ก่อนหน้านี้จะเข้าไปดูไปช่วยเหลือค่ะ
อืม ครับ
มีผู้หญิงท่านหนึ่งท่านอยู่คนเดียวแล้วท่านเป็นคนดีค่ะ
อ่า
มีของอะไรก็แบ่งปัน มีน้ำใจเพื่อนบ้านก็รักแต่หายไปหลายวันเลยค่ะ
อืม ครับ อ้าว
ที่จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ ผู้หญิงท่านนี้ ชื่อว่าคุณเอละกันค่ะคุณเอหรือว่าคุณอรุโนไทยนะคะ
อ๋อครับ
เป็นคนที่อยู่แถวๆนี้มานานแล้ว เพื่อนบ้านก็บอกว่า เอออรุโนไทยเนี่ยปกติก็เดินอยู่แถวนี้ เจอกันบ่อยๆค่ะ แต่วันที่เกิดเหตุเนี่ยหายไปนานเลยไปเรียกตำรวจมาดูหน่อยว่าได้กลิ่นเหม็นออกมาจากห้องเช่าคุณสุวิทย์
อืม ครับ
เออ ก็กลัวว่าจะเกิดเหตุการณ์ร้าย
อา
ตำรวจจอดรถอยู่ตรงนี้ค่ะ
อื
แล้วก็จะมาค้นดูว่า
มครับ
คุณอรุโนไทยสุกระเสรณีอายุ ห้าสิบเจ็ด
เออ
ปี เป็นคนนครราชสีมา แต่มาอยู่ที่นี่ได้สักพัก กดออดไม่เจอค่ะ แต่กลิ่นมันแรงขึ้นแรงขึ้นเรื่อยๆ
อื มครับ
ใจไม่ดีกันไปหมดแล้วค่ะ ก็เลยพยายามที่จะพังประตูเข้าไป ส่วนเพื่อนบ้านคุณบีเป็นคนมอญนะคะ คุณบีบอกว่าตอนแรกก็ไม่อยากจะบอกใครหรอกค่ะ
อ๋อครับ
เพราะว่ากลัวว่าทางด้านของคุณอรุโนไทยเนี่ยเขาจะมีเรื่องส่วนตัวอะไรหรือเปล่า
เออๆ
ไม่อยากจะเข้าไปดูบ้านเขา แต่พอได้กลิ่นเท่านั้นน่ะใจไม่ดีเลยเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัยมา
อืมครับ
ประตูไม่เปิดเข้าหลังบ้านค่ะ เข้าไปดูว่าห้องเช่าห้องนี้มีใครอยู่บ้าง
อ้อ
ทางเพื่อนบ้านบอกว่าคุณอรุโนไทยอยู่ลำพังอยู่คนเดียว อ้าว นี่ค่ะคือภาพที่ไปเห็นนะคะ
อืม
นอนเสียชีวิตอยู่หลายวัน้แล้ว
โอ ครับ
สภาพด้วยความเคารพค่ะ นอนหงายใส่เสื้อผ้าเป็นกางเกงสีขาสั้นสีดำนะคะ เสื้อยืดแขนสั้น ขึ้นอืดอยู่ที่ปากประตูตรงนี้ค่ะ ส่งกลิ่นเหม็นโชยไป ชาวบ้านบอกว่าหายไป สามสี่ วันก็น่าจะเสียชีวิตตั้งแต่วันที่หายไป ค้นในบ้านค่ะ มีพัดลมอยู่ตัวเดียว
อืม โอ
แล้วไม่มีร่องรอยการต่อสู้
้
ตรงใกล้กับพัดลมก็มีของอยู่เล็กๆน้อยๆ
อา
สันนิษฐานนะคะว่าคุณอรุโนไทยนั้นคงร้อนค่ะแล้วมานอนเปิดพัดลมพึ่งอยู่ตรงนี้
อื มครับ เออ
แล้วอย่างที่ทราบกันนะคะ บ้านถ้าเป็นห้องเช่าหรือเป็นบ้านไม้เนี่ย ถ้าร้อนมากๆ พัดลมมันก็ร้อนคุณสุวิทย์
อา ครับ อาเอาไม่อยู่ครับ
ลมที่ออกมา มันเอาไม่อยู่ มันไม่เย็นนะคะแล้วพอเธอนอนไปอาจจะเกิดอาการฮีทสโตรกค่ะ
อื ม อา
คือนอนแล้วก็ไม่ตื่นอีกเลยนะคะ
อื
เพื่อนบ้านก็สรุปตามนี้ค่ะ
มครับ
ตำรวจก็เขียนสำนวนคดีสอบพยานได้เท่านี้
อา
เลยสรุปว่าน่าจะเกิดจากอาการฮีทสโตรก
อ๋อ
แล้วก็ส่งตัวให้นิติเวชนะคะ เป็นศพเนี้ย แล้วก็เอา
อืม
เพื่อไปหาหลักฐานที่แท้จริงต่อไปนะคะ
อ
ถึงสาเหตุการเสียชีวิตแต่ก็เตือนกันมานะคะว่าคนที่อยู่คนเดียวนะคะ
ืมครับ เออ
ยังไงดูแลตัวเองกันด้วย เกิดอะไรขึ้นไม่มีใครเห็นเลยนะคะ
อา ครับอ่าใช่ครับนี่นะมันร้อนมากจริงๆนะครับ
สามวันแล้วค่ะ
เอาประเด็นสรุปให้ฟังนะเรื่องของความร้อนตอนนี้ครับเมื่อสักครู่ดูข่าวต้นชั่วโมงไหมครับฟิลิปปินส์นั้นร้อนมากครับ
ค่ะ
ประเทศเมียนมานั้นร้อนที่สุดต่อเนื่องบ้านเราวันนี้กรมอุตุนะครับบอกว่า สี่สิบสี่ ที่ภาคเหนือและก็ภาคอีสานนะครับ
อืม อืม
เพื่อนผมที่ร้อยเอ็ดนะครับส่งมาเมื่อสักครู่ว่า
เป็นไงคะ
สี่สิบเอ็ด แล้วครับจะ สี่สิบสอง แล้วนี่นะ
อ๋อ
กรุงเทพมหานครยังไม่ถึง สี่สิบ นะครับเพราะฉะนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นร้อนทำลายสถิตินะครับรวมทั้งเรื่องของปริมาณนะครับปริมาณในการใช้ปริมาณครับในการใช้ไฟฟ้าทุบสถิติทำลายสถิติอุณหภูมิก็ร้อนทำลายสถิติทุกวัน เพราะฉะนั้นเรื่องเล็กๆนะครับอาจจะนำไปสู่เรื่องของความสูญเสียก็ได้เหมือนข่าวที่พาดหัวเมื่อสักครู่เด็กสามขวบครับ
ไปเล่นน้ำอืม
มันร้อนพ่อแม่คุณตาคุณยายเลี้ยงทำยังไงครับเอาก็ไปแช่น้ำเตรียมกระมังไว้ให้เด็กก็ไปเล่นกระมังนะครับซื้อปืนมาเล่นเล่นเล่นสุดท้ายนะครับก็สลับด้วยไปขี่จักรยานขี่จักรยานก็ตากแดดสุดท้ายกลับมาตายครับเห็นไหมฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้วครับน้องคนนี้ชื่อว่าบีลินครับเป็นเด็กผู้หญิงอายุสามขวบสามเดือนยี่สิบเอ็ดวันเท่านั้นเองครับอยู่ที่ตำบลพิมานอำเภอเมืองจังหวัดสตูล
อืม
แม่นะครับมาทำงานอยู่กรุงเทพแต่ภาพที่เห็นนี้น้องเสียชีวิตแล้วครับเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดเมษายนที่ผ่านมาจากคุณตารักไทยนะครับบอกว่าเลี้ยงอยู่ที่บ้านครับอากาศมันร้อนมากคุณตานะครับก็เอากระมังไว้ใส่หน้าบ้านนี่นะแล้วก็เอาน้ำเข้าไปนะครับหลานก็มาเล่นน้ำเล่นน้ำมีความสุขด้วยนะครับเอาคุณตาก็ยังซื้อปืนฉีดน้ำไปให้ด้วยหลานก็มาเล่นน้ำฉีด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 พอฉีดไปปั๊บนะครับเอาสักครู่หนึ่งหลานออกจากกระมังก็ขี่จักรยานตากแดดครับปรากฏว่านะครับพอวันที่ยี่สิบเอ็ดที่ผ่านมากลางคืนนะครับหลานบอกว่าเอาปวดหูปวดหัวว่าอย่างนั้นครับอ้าวคุณตาก็บอกว่าอาบน้ำอาบท่าเช็ดตัวให้ก็กินนมครับสุดท้ายนะครับหลานก็บอกว่าปวดอีกว่าอย่างนั้นนะอ้าวนำตัวส่งโรงพยาบาลปรากฏว่าแป๊บเดียวครับ หมดสติแล้วก็ตายเลยโอ้โหเศร้ามากครับหมอสแกนสมองออกมาแล้วครับบอกว่าไงครับนี่นะน้ำในหูครับอันนี้เป็นความรู้นะครับย้ำน้ำในหูอาจจะเป็นเพราะว่าน้ำในหูเนี่ยมันดันครับทำให้เส้นเลือดในสมองแตกเห็นไหมมันเกิดกับเด็กครับแล้วก็น้องมีอาการเหมือนจะเป็นปอดบวมอยู่ด้วยเพราะว่าชอบเล่นน้ำแล้วก็แช่น้ำนานเนี่ยครับเด็กนี่เห็นไหมปืนนะครับปืนเล่นแล้วก็กระมังที่เห็นภาพอยู่เมื่อสักครู่นะครับอาจจะเป็นถังเลยด้วยของชาวบ้านครับคนต่างจังหวัดก็แบบนี้แหละครับแล้วก็ชอบไปปั่นจักรยานตากแดดร่างกายมันก็อาจจะปรับตัวไม่ทันเพราะฉะนั้นเย็นแล้วก็นานแดดแล้วก็ใช้พลังด้วยอาจจะเป็นเหตุการณ์นะครับแล้วก็เป็นอุทาหรณ์นะครับว่าสามเรื่องนี้ทำให้เด็กต้องตายครับอืม
เพราะอะไรคะ ค่ะแล้วระบบของเด็กอะค่ะไม่สามารถระบายความร้อนได้ดีเหมือนผู้ใหญ่
อื มครับ
สังเกตนะเวลาเด็กนั่งเล่นอะไรเพลินๆน่ะ
เออครับ เออ
เหงื่อเต็มหัวเลย
ใช่ใช่ใช่ผู้ใหญ่ก็เต็มคุณฤชานี่นะ
อ่า โอ้ช่วงนี้ดูแลตัวเองกันดีๆนะคะ
อื มครับ
มาถึงเรื่องที่ร้อนอีกเรื่องหนึ่งค่ะ
อ่ะ โอ้โหครับ
ร้อนสนั่นโซเชียลเลยโพสต์มาว่า
อ่า
รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนึ่งค่ะ
อื
อยู่ทางใต้จังหวัดสองพยางค์คุณสุวิทย์
มครับ โอ้ครับใต้สุดอืมครับ
อืม มีภรรยาน้อยค่ะ แล้วภรรยาน้อยเนี่ยตบตีกับเมียหลวงเป็นเรื่องเป็นราวจนถูกย้ายไป
เออ เออ
แต่มาช็อกอีกว่าภรรยาน้อยนั้นเป็นหนุ่มก้ามปู
ว่า โอ้ย
คือไม่ใช่สาวสองนะคะเป็นผู้ชายค่ะ
ครับ เออ
เอาละคราวนี้ต้องมาชี้แจงกันให้วุ่นเลยค่ะ
ครับ อืมครับ
ว่าท่านรองผู้ว่าจังหวัดไหน แล้วภรรยาน้อยเนี่ยเป็นใคร
เออ เออครับ
มีคลิปมาแล้วคุณสุวิทย์คุณผู้ชม
อาๆๆอ้าว
มีเพจเพจหนึ่งเขาโพสต์นะว่านี่คือ
ๆอื
ภรรยาน้อยกอดหอมแก้ม
มครับ
คนนี้เหรอคะ เป็นคนมุสลิมด้วยอ้าว
เออครับ
มาถามทีละอย่างเลยว่าใช่หรือเปล่าค่ะ เพราะว่าในที่สุดอสหนุ่มคนนี้หรือคนที่โลกโซเชียลกล่าวหาว่าเป็นภรรยาน้อยเขามาเปิดใจแล้วนะคะ
เออๆ อาๆครับ
เริ่มจากเพจเพจหนึ่งเขาโพสต์ว่าเมียน้อยของรองผู้ว่าเนี่ยบุกไปตบเมียหลวงหลังจากเกิดเรื่องว่าท่านรองทำอย่างนี้นะ
เออ โอ้ครับ
มีเมียน้อยแล้วเมียน้อยเป็นผู้ชายด้วยไปตบกับเมียหลวงนี่ไง
อื มครับ
ท่านรองโดนย้ายแล้วแหมไม่อยากจะเล่าท่านรองเนี่ยเรียกเลือกที่จะไปอยู่กับเมียน้อยอีก
เออ ๆ อุ๊ย
ทั้งๆที่เมียน้อยเนี่ยเป็นทรงก้ามปูแบบนี้เป็นหนุ่มด้วย
ครับ เออ
จังหวัดนี้สองพยางค์อยู่ทางใต้บางคนรู้แล้วนะตอนนี้แต่เราไม่พูดแล้วกันเนาะ
อื มครับ
แล้วก็โพสต์ว่านี่ไม่ใช่ข่าวโคมลอยเนี่ยหอมจูบจูบกอดกอดจวบจวบแบบนี้แล้วกินข้าวสวีทหวานแหวว
เออ อืมครับ
มีคำสั่งลงนามโดยปลัดกระทรวงมหาดไทยตั้งแต่วันที่
เออ ๆๆ
ยี่สิบสี่ ปมนี้เรื่องใหญ่แล้วค่ะเพราะว่าโดนย้ายจริงล่าสุดมี
เออครับ
Facebook รายหนึ่งเป็น Facebook ของคนที่ถูกโยงว่าเป็นเมียน้อยนะคะเขามาโพสต์เลยว่าน่ะผมเองรับเลยว่าผมเนี่ยเป็นอสเรื่องจริงไม่ใช่อย่างที่โลกโซเชียลเขาพูดเลยเรื่องจริงเป็นแบบนี้ผมขออนุญาตแล้วกัน
อื มครับ เออๆ ๆ อืมครับ เออ
คลิปวิดีโอนั้นนะคลิปจริงผมกับท่านรองผู้ว่าจริงๆมีคนเอาไปโพสต์และเอาไปลงพูดจาแบบนั้นมันไม่จริงเลยค่ะผมเรียกร้องขอความเป็นธรรมหน่อยเรื่องของเรื่องเลยผมกับท่านรองผู้ว่าสนิทกันจริงไหมจริงสนิทถึงขั้นกอดหอมกันแบบนี้จริง
อื มครับ อ้อ ครับ
ถามว่าแล้วคุณอยู่ในฐานะอะไรอยู่ในฐานะลูกบุญธรรมค่ะนี่คือพ่อบุญธรรมและหนุ่มเสื้อดำก็คือลูกบุญธรรมรักกันจริงๆรักและเคารพแบบพ่อกับลูกเลย
อ้อครับ อื
และเป็นมุสลิมด้วยเพราะฉะนั้นการเป็นมุสลิมเรื่องของการเบี่ยงเบนทางเพศนั้นคงจะไม่ได้รับอนุญาตหรอกอันนี้เป็นเรื่องที่ไม่ควรพูด
มครับ อ๋อครับ
ผมมาเสียหายมากแล้วเหตุการณ์นี้มันทำร้ายจิตใจผมมากเพราะว่าผมเพิ่งสูญเสียพ่อไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
อืม
ตั้งแต่นั้นผมก็เคารพแล้วก็รักท่านรองผู้ว่าเหมือนกับพ่อจริงๆเสมอมาแล้วก็ให้ความเคารพจนท่านเมตตาแล้วก็อุปการะผมไปเป็นลูกบุญธรรมแล้วก็ประกาศต่อหน้าบุคคลกับสังคมว่าผมนี่แหละคือลูกบุญธรรมคนหนึ่ง
อื มครับ เออ
แล้วข่าวไปนำเสนอได้ยังไงว่าผมเป็นเมียน้อย
เออ
แล้วเรื่องของเมียหลวงนั่นเขาก็ไม่ได้รังเกียจรังงอนอะไรผมทุกวันนี้ก็ยังติดต่อกันเหมือนเดิมนะคะเพราะฉะนั้น
ครับ เออ โอ้
เรื่องนี้เป็นเรื่องการแสดงความรักแบบพ่อลูกนะคะคนที่ชี้แจงเขาพูดว่าอย่างนั้นแล้วเขาบอกว่าขอพูดถึงการที่เรากอดหอมกันแบบนี้เป็นหลักการปฏิบัติตามประเพณีของธรรมเนียมมุสลิมค่ะ
ครับ เออ เออครับ อื มอืม
การจูบมือการหอมแก้มซ้ายขวาเป็นการแสดงความเคารพและให้เกียรติ
ๆ โอ้
แล้วอย่าลืมนะว่าการคบชู้ชู้สู่ชายไม่ว่าจะเป็นเพศทางเลือกอะไรอย่างนี้ทางมุสลิมเขาไม่ได้ยอมรับหรือการจะมีชู้มันก็เป็นเหตุการณ์ที่ศาสนาอิสลามเขารับไม่ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นจะให้ผมไปกราบเท้าท่านก็ได้ถ้าเกิดท่านจะเสื่อมเสียหมายถึงท่านรองผู้ว่าเรื่องนี้ผมก็รู้สึกผิดแล้วใครที่ไปใส่ร้ายผมผมก็ไม่อยากให้โจมตีท่านหรือว่าตัวผมเพราะฉะนั้นอยากจะให้หยุดครับ
ครับ อา โอ้ครับ อื ม ครับ เออๆ อื
ขออนุญาตว่าใครจะแชร์ก็แชร์เลยแล้วก็ขอชี้แจงข้อเท็จจริงมาเพียงเท่านี้นะคะ
มครับ เออ
นอกจากนั้นก็ยังโพสต์เพิ่มเติมว่าผมกับภรรยาท่านไม่มีปัญหากันเน้นย้ำตรงนี้ผมเสียหายภรรยาท่านก็เสียหายถ้าเกิดใครทำให้เสียหายก็จะแจ้งความดำเนินคดีต่อไป
อาครับ อ๋อ อื มครับ
เรื่องนี้เป็นการชี้แจงมาจากฝั่งของหนุ่มก้ามปู
โอ้โฮ
ที่มีคนกล่าวถึงนะคะส่วนจะยืดยาวไปถึงไหนจะมีอะไรปริศนามาชี้แจงมาแฉอะไรหรือไม่
โอ้ครับ เออ อืมครับนี่นะเป็นเรื่องของข่าวสารนะครับที่ใหญ่มากนะครับว่าร้อนกว่าอากาศก็ได้นะครับ
ติดตามดูได้ค่ะ อืม เพราะว่าท่านโดนสั่งย้ายแล้วไง
นี่นะครับก็
อืม
ก็ย้ายครับมาประจำที่กระทรวงครับ
ค่ะ
แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็ต้องบอกว่าปิดข่าวกันในแซดนะครับคุณเดชานะ
โอ้ แต่ก็ชี้แจงมาตามนี้นะ
เพราะว่านะครับได้มีการพื้นที่นะครับไม่มีใครชี้แจงนะครับเนื่องจากว่าท่านเป็นก็ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับระดับ
อืม
รองผู้ว่าแล้วก็อยู่ในพื้นที่มาตลอดเด็กหนุ่มก็คือมาเป็นลูกผู้ใหญ่บ้านนะครับที่คุณพ่อนั้นถูกยิง
ลูกค่ะแล้วตัวเองเป็นอสด้วย
ในเหตุการณ์ความไม่สงบนะครับในปีห้าสองที่ผ่านมาแล้วลูกก็มาเป็นอสนะครับก็เล่นติดตามกันนี่นะอย่างไรก็ตามนะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก่อนที่จะเป็นเรื่องเป็นราวนะครับทราบข่าวมาว่าก่อนสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับก็คือว่าท่านรองผู้ว่าที่ตกเป็นข่าวนะครับภรรยาของท่านก็เป็นข้าราชการครับก็คือว่าอยู่ที่จังหวัดสงขลาสุดท้ายนะครับก็คือว่าท่านก็ไปที่จังหวัดนะครับที่เกิดเหตุ
ค่ะ
แล้วก็ไปเจอนะครับก็คือว่าหนุ่มน้อยนี่นะ เมียน้อยนี่แหละครับเข้ามาทำร้ายร่างกายว่าอย่างนั้นก็มีการไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่ตำรวจด้วยครับอันนี้ก็คือว่าเป็นประจักษ์พยานหลักฐานที่ออกมาเพราะฉะนั้น
อืม นั่นน่ะสิ
ก็ฟังข้อมูลข่าวสารเนี่ยรอบด้านแต่ถ้าสมมติว่าเป็นเป็นจริงนะครับโอ้โหยิ่งกว่าหัวจะปวดนะครับข่าวนี้นะมันเกิดอะไรขึ้นนะครับโลกนี้วิปริตแล้วตอนนี้เอ๊ะผู้คนนะครับเป็นยังไงด้วยความเคารพครับอันนี้ถ้ามันเป็นจริงนะครับนี่นะ
อืม อะ
ฮะ เดี๋ยวช่วงหน้ามาดูข่าวสารกันต่อนะครับเรื่องของ
อุบัติเหตุ
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนใหม่ครับ
อ๋อ
ตอนนี้ได้ชื่อออกมาแล้วครับเป็นคันเป็นคนใกล้ตัวมากเดี๋ยวมาดูกันครับ
ค่ะ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง
นะคะ มาอีกแล้วค่ะเมาแอขับแท็กซี่มาชนตำรวจเสียชีวิตแบบไม่เบรกเลยค่ะ
เออ อืมครับ เออ โอ
ภาพของตำรว้จ
ครับ
ดับต้านะคะ ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ตรงนี้
อืมครับ
แล้วก็มีนี่ค่ะ รถแท็กซี่เขียวเหลือง
เออเออ
ขับมาชนแบบไม่เบรกเลย
อื
แล้วท่านก็เสียชีวิตเลยนะคะถามว่าทำไมไม่เบรกไม่มีรอยเบรก
มครับ เออ เออเออ
ขับมาแบบนี้เมาหรือเปล่านะคะ
อืมครับ
ล่าสุดตำรวจควบคุมตัวคนขับรถที่ชนท่านรองสารวัตรไว้ ปรากฏว่าเมาจริงๆคุณสุวิทย์ กลิ่นเหล้าคลุ้งเลยนี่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 เป่าโอ้โห
อ๋อ ครับ
คือเป่าเนี่ยเมาจะไม่รู้จะเมายังไงอะค่ะเขาก็ถามว่ากินไปเท่าไหร่
เออเออ
ตอนแรกเนี่ย
อาอา
ไม่พูดนะ บอกผมไม่เมาไม่เมาไม่เมาท่าเดียว
เออ
แต่พอถามกินไปแบนหนึ่งค่ะ
อื
ดื่มไปแบนหนึ่งแต่ตำรวจบอกว่าดูจากตัวเลขแล้วน่าจะมากกว่าแบนหนึ่งคุณสุวิทย์
มครับ เออเออ
พอตอนนี้นะคะควบคุมตัวมาได้
อื มครับ
เริ่มพูดรู้เรื่องแล้ว หลังจากที่ตอนแรกพูดไม่รู้เรื่องเลย
เออ
พอพูดรู้เรื่องแล้วก็สอบถามชื่อ
อื
อ่าชื่อนี้
ม
ชื่อนี้ รู้ว่าชื่อว่านายวราบุตรค่ะ นายวราบุตรเนี่ยอายุ
เออ
สี่สิบห้า เป็นคนขับแท็กซี่ แล้วเอาตัวไปฝากขังไว้ที่ศาลอาญาไว้ก่อนนะคะ
อา ครับ
เพราะว่าเนื่องจากว่าไม่ยอมรับไม่ขอโทษด้วย
อื
ทางด้านภรรยาของผู้ที่เสียชีวิตคือร้อยตำรวจตรีอัสดาจำเนียนศรีอายุ
ม
ห้าสิบสี่ ปี ท่านเป็นรองสารวัตรจราจรค่ะ
อื มครับ
ท่านก็บอกว่า ท่านน่ะตั้งใจมาทำงานตั้งแต่เช้าปกติปฏิบัติหน้าที่ตรงนี้เป็นประจำอยู่แล้วแต่วันที่เกิดเหตุเนี่ยก็อย่างที่บอกนะคะมีงานวิ่งก็เลยต้องมาออกจากบ้านตั้งแต่ตีสามมาถึงตรงนี้ประมาณตีสี่ตีห้าค่ะภรรยาบอกว่าสามีเป็นคนรักครอบครัวมากทางด้านผู้บังคับบัญชาค่ะ
เออ อื มครับ อ๋อ อา
พันตำรวจเอกอนันต์วรศาสตร์ท่านก็บอกว่าในฐานะเป็นผู้บังคับบัญชาบอกเลยว่าร้อยตำรวจตรีอัษฎานั้นเป็นตำรวจน้ำดีค่ะทำงานดีเพื่อนเพื่อนรักมีน้ำใจมีความรับผิดชอบต่อการทำงานมากเหตุการณ์นี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่นำมาสู่ความเศร้าโศกนะคะของทางด้านเพื่อนร่วมงานแล้วก็ประชาชนที่ได้ทราบข่าวค่ะณตอนนี้มีพิธีรดน้ำศพนะในวันที่
อื มครับ เออ เออครับ อา เออครับ
สิบหก
อื
นะคะเออในวันที่
มครับ
ยี่สิบเก้า เวลา
เออ
สิบหกนาฬิกาก็จะมีกำหนดศพสวดศพที่วัดพรพระร่วงประสิทธิ์แขวงอเงินสายใหม่กรุงเทพมหานครแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยจริงๆค่ะ
เออ อื มครับ อา ครับอืมคุณเอชาบอกว่าอีกแล้วมันก็อีกทุกวันนะครับอีกแล้วทุกวันนี่นะแต่ปัญหาก็คือว่ามันอยู่ในความโศกเศร้าเสียใจทำยังไงแล้วก็จบครับ
ค่ะ แล้วก็ลืม อืม
แต่ปัญหาจริงๆก็คือต้นตอเมาแล้วขับทำยังไงครับนี่แหละครับสิ่งที่เราต้องพิจารณากันนี่นะ เอาดูเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีนะครับทราบข่าวตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วครับเอาสรุปให้ฟังเลยนะครับว่าตำแหน่งที่มีปัญหาก็คือว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคุณปานปรีย์
ค่ะ
มหิทธานุกรนะครับท่านก็ลาออกจากตำแหน่งเลยไม่เอาครับหลังจากที่มีการปรับเปลี่ยนแล้วครับว่าเหลือตำแหน่งรัฐมนตรีอย่างเดียวตำแหน่งรองนายกนะครับไม่ไม่มีแล้วนี่นะ ซึ่งนะครับท่านรัฐอดีตรัฐมนตรีนะครับท่านก็เปิดใจออกมาแล้วล่ะครับ บอกว่านี่นะที่ตัดสินใจลาออกเพราะว่าที่ผ่านมาไปเจรจากับประเทศต่างๆทั่วโลกทุกประเทศเขาก็รับรู้ว่าเป็นรองนายกแล้วก็เป็นรัฐมนตรีต่างประเทศด้วยนะฮะเพราะฉะนั้นทำอะไรกันแล้วแต่นะครับมันง่ายมันรวดเร็วนะครับมันมั่นใจ แต่นะครับพอเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศอย่างเดียวอาจจะคิดว่าเอ๊ะผมมีปัญหาอะไรหรือเปล่าจึงถูกลดตำแหน่งนะครับเช่นเดียวกับที่ตนเองก็ตั้งคำถามอยู่ในใจแล้วเราทำผิดอะไรทำไมจึงถูกลดตำแหน่งซึ่งจะทำให้ไปต่างประเทศมีความไม่สง่างามว่างั้นนะยอมรับการตัดสินใจของนายกนะครับไม่มีปัญหากับนายกด้วยอันนี้เหตุผลท่านรัฐมนตรีแต่วันนี้นะครับท่านรัฐมนตรีท่านนายกรัฐมนตรีคุณเศรษฐาก็ออกมาบอกนะครับบอกว่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นถ้าทำให้เกิดความไม่พอใจก็ต้องขอโทษด้วยสำหรับท่านรัฐมนตรีปานปรีย์ไม่เป็นไรนะครับรู้จักกันมาหลายสิบปีแล้วลูกก็เป็นเพื่อนกันแล้วก็รักชอบพอกันมาดีแล้วนะเรื่องของการปรับคณะรัฐมนตรีมีทั้งคนดีใจแล้วก็คนเสียใจแล้วครับอ่ะนะครับก็ขอบคุณด้วยที่ทำงานร่วมกันมาผลงานก็เป็นที่ประจักษ์หลายอย่างอันนี้ท่านนายกว่าโดยสรุปนะครับแต่ประเด็นต่อไปก็คือว่าคนที่จะมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคนใหม่จะเป็นใครล่ะครับท่านนายกรัฐมนตรีบอกกันนะครับบอกว่านี่นะในมองหาตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ ยังบอกไม่ได้หรอกนะเพราะว่าต้องคัดกรองคุณสมบัติก่อนไม่อยากให้มีคนสมหวังหรือผิดหวังอีกครับเพราะฉะนั้นยืนยันนะครับว่าตอนนี้เป็นคนที่อยู่ในแวดวงทางการทูตและก็แวดวงการเมืองเป็นคนที่ทำงานอยู่ข้างหลังพรรคเพื่อไทยมาตลอดและมีจิตวิญญาณที่ยึดถือกับพี่น้องประชาชนยึดโยงนะครับ
ใคร
อ้าวเป็นใครครับสามคน
เฉลยมาเลยค่ะ
ครับก็เอานำร่องมาคุณเดชานี่นะคนแรกนะครับชื่อนายรัศมีชาลีจันทร์ครับ
โอ้
อันนี้เป็นอดีตนะข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศครับคนที่หนึ่งคนที่สองนะครับชื่อจุลพงษ์โนนศรีชัยไม่ใช่ใครที่ไหนนะครับอดีตก็คือเป็นอดีตนะครับผู้ช่วยรัฐมนตรีต่างประเทศมาก่อนนี่นะก็ทำงานนะครับอยู่ที่พรรคเพื่อไทยมานานแล้วแต่คนที่บอกว่ามาแรงที่สุดตอนนี้ดีกรีนะครับบอกว่าพุ่งอยู่ตอนนี้คือชื่อปูครับชื่อเล่นนี่นะ
ใครคะ
นะครับชื่อเล่นว่าปูชื่อจริงชื่อมาริศเสงี่ยมพงศ์
เขาเป็นใครอ่ะ
อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีต่างประเทศคุณปานปรีย์ล่าสุดนี่ครับ
อ๋อ
แล้วก็เป็นข้าราชการกระทรวงการต่างประเทศนะครับเป็นทูตอยู่หลายประเทศแล้วก็อยู่ที่บอกว่ากรมสำคัญสำคัญอยู่นะครับหลายกรมด้วยกันแล้วก็ท่านผู้ชมจำได้ไหมครับผมเป็นนักข่าวผมทำตามข่าวนะครับสมัยอดีตนายกทักษิณอดีตนายกปูหรือแม้กระทั่งอดีตนายกนะครับ
อืม
เห็นคนนี้เดินตามอยู่ตลอดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะคนนี้แหละครับภาษีแรงแล้วก็ดีกรีบอกว่าจะมาเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศชื่อทูตโปหรือมาริศเสงี่ยมพงษ์จับตาดูดีครับอืมครับก็
อ๋อสนิท ฟันธง
<laughs> คุณนีรชาปันแทนผมนะครับ
<laughs> อ๋อฟันอย่างอื่นแล้วกันค่ะ
ครับ
อ่านข่าวนี้ปุ๊บของขึ้นเลยค่ะ
ทำไมล่ะ
นี่มันอะไรกันนะคะเนี่ยหมูเพิ่งขึ้นราคาไป
ฮะ อ่าครับสี่บาทอืม
ผักใบเขียวก็บ่นว่าอ๋อช่วงนี้แล้งแดดแรงไม่ค่อยมีขึ้นยันถั่วฝักยาว
ครับ อ่าอ่า
ล่าสุดไข่ขึ้นราคาอีกแล้วค่ะ
อีกแล้วโอ้โหเท่าไหร่ครับ
ขึ้นมาแต่สามบาทแปดสิบแล้วขึ้นมายี่สิบสตางค์ค่ะ
ต่อฟอง ขึ้นอีกยี่สิบสตางค์นะโอ้ยเอา ลาด้วยภาพไข่ก็แล้วกันอย่างนั้นครับพรุ่งนี้พบกันเช่นเคยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
จันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามช่องเก้าโมเดิร์นไนน์ให้สาระสารพัดหลากหลายรวมอยู่มากมาย คุยโขมงบ่ายสามโมง